ขายแบบจริงใจตรงๆเลยนะว่าคันนี้เคยทำสีมา แต่ราคาจะถูกไปกว่าเดิมอยู่ประมาณเกือบ 200,000 บาท พูดตรงๆแล้วว่ารถเคยทำสีมาเลยได้ราคานี้ รับได้ไหมรับได้ค่อยเอา รับไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะขายแบบจริงใจตรงๆเลยนะว่าคันนี้เคยทำสีมานะราคาเลยตกฮวบเลยรถเคยทำสีมาแต่ไม่ใช่รถโดนหนักนะ มาดูนะเห็นไหมหัวขันมันขันทำสีฝากระโปรงมานะ ดูนะแผ่นเพจโอเคใช้ได้อยู่นะเห็นไหม นะ ทำสีฝากระโปรงมาแต่ราคาจะถูกไปกว่าเดิมอยู่ประมาณเกือบ 200,000 บาทคันนี้ผมขายแค่ 799,000 บาทไม่ถึง 800,000 นะรถปี 64 ใช่ไหมไม่วิ่งเท่าไหร่ไม่วิ่ง 30,000 กว่าโลนี่แหละกุญแจรถมาหน่อยครับไม่วิ่ง 30,000 กว่าโลเป็น New X นี่พูดตรงๆแล้วว่ารถเคยทำสีมาเลยได้ราคานี้ราคาไม่ถึง 800,000 เนี่ย 37,000 ไม่ 37,000 นะเกียร์ออโต้ Active หน้าจอ ดูภายในดู ดูเบาะเบอร์อันนี้เขานั่นมาเขาหุ้มมา ข้างในมันยังโอเคดีหมดแหละเพราะว่าไม่แค่ 30,000 กว่าโล ราคาตกไปเกือบ 200,000 รับได้ไหมรับได้ค่อยเอารับไม่ได้ไม่เป็นไรก็ดูคันเดิมๆคันเดิมๆผมก็มีขาย 800,000 ไปปลายๆอ่ะจะขาย 800,000 ไปปลายๆนะตัวนี้เป็นตัว Active ครับนี่อ่ะอันนี้เขาพับมันพับเบาะได้พับได้ยาวเลยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเนื้อเดียวกันนอนได้เลยนี่ขยะอยู่ในรถเอาออกให้หน่อยโอเคเพิ่งได้เข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดเป็นสภาพนี้เลยอ่ะสนใจรับได้ค่อยซื้อนะรถเคยทำสีมานะ ก็ราคาอยู่ที่ 799,000 จะถูกไปกว่าเดิมเยอะเลยสนใจทักมาได้ที่เต็นท์มังกรนะครับสวัสดีครับพูดตรงๆเลยนะบอกตรงๆเลยนะคันนี้ไม่เดิมนะ